ร้องโอละเฮละหึก กล่อมไปใจนึกถึงความหลังแล้วนั่งร้องไห้ แม่และพ่อส่งเรียนต่อมศเทอมปลาย ฉันทำหน้าอายเสียสาวแต่อยู่มศ นอนเถิดลูกนอน อย่าร้องอย่าอ่อนควรแม่ เวรกรรมลูกแท้ลืมตัว
แม่นเพิ่งตื่นหยัง
ตื่นอย่างยังนี่หนาบ้าตามมาตื่นอย่างพะนะ <laughs> ขันคนรอกูกะจะมาตื่นจักเม็ดเลย
ป๊าดนี่แหละคนรอเขาเอิ่นคนรอแม่นบ่แม่
คนรอ ไอ้วูด
ครับ
มื่อนี้จะว่าไปมีเสียงติบเนี่ย
มิกอยู่ไปมิกอยู่
ไปมีติ
แม่น
มื่อนี้หนูจะลองเพลงเด้
หนูสิร้องเพลงหยัง
ไว้ลองเพลงอย่างว่าตี ปานหมาแลคู่นั่นเอง
เดี๋ยวอาจสิไปมิกเสียงให้เด้อ
เมกดีๆได้ไอ้วูดเด้อ โอเค <laughs> ว้า นี่ล่ะเขาว่า ของเก่ามันเล็กมันน้อยถอยไป มาเอาของใหม่ใหญ่ๆยาวๆ <laughs> เอ้ยอ่อนซ่อนศาสตร์อ่อนซ่อน
อย่าจับแห้งหลายมันจุก
มันบะจุกดอกหยับมาพี่หยับมาหนีให้เบิ้งดีๆสัดๆเนี่ย <laughs> ไอ้วูด
ครับ
ให้ถามเนี่ยต่อค่ะ
บ่ให้กระทามโลดละ
อันเป็นจังใดมันไงมาแต่หน่อยคือมันหัวตะมาบวมมาไข่ก่อน
มันใหญ่มาแตะน้อย
โอ้พอให้มาจันตีเนี่ย
แมนมูนอีพอเด้นี่
บุ้ยมืออีพอ <laughs> บ้านเขาพ่อเมียปั่นให้ปั่นหน้า บัดพ่อเจ้าละบันบักคูลูนะ <laughs> จะเมียนปั่นเนี่ยคนมากักเนาะคุณลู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  <laughs> เห็นแล้วก็สามารถคือพ่อ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกแต่เนาะเนาะ เมื่อคืนข่อยฝันได้คุณพี่
ฟันมาจะได้น้องหลา
ฝันว่าจังไดวะตี ฝันว่าขึ้นไปทั้งผู้ทั้งเขา ว่าจะไปหาเอาฟืนมาดังไฟ ไปแล้วไปพอต่อไม่ง่ายตายแล้วปงนอขึ้นขึ้นมา
จี
จ้า น้องก็เลยนางลงยกมือขึ้นอธิษฐาน
ว่า
สาธุเด้อ มาเบียนเพิ่นมาให้โศกให้ไส้บ่ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ว่าจังสี
จี
ความบางของคนเนาะ มันก็บ่ได้ดวงดีเสมอไปดอกแต่ว่าก็อยู่ได้ความหวัง ขึ้นขึ้นมาได้ปะใกล้วันที่เราต้องมือที่วันที่ยี่สิบได้ละหู ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหกสิบ
มันบ่มีหอดพุ่นดอก
ห้วยหกสิบกับหกสิบไปอย่างสองเดือนหันเนาะ ยกมือขึ้นได้สาธุสาธุขั้นเมียนเปิ้นให้อิลีปวดปานให้แก ลูกหลานเนี่ยตัวฉันดอก ยกมือขึ้นเรียกกะอธิษฐาน มีอย่างนอกจากแป้ง
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
ไม่ดัดตาดีได้ตาลายเสียตอนตัวเบิ่งเอาเด้อผู้ใดมาเบิ่งในงานนี่ก็ได้ <laughs> ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเอาเลขเอาโชค
ไปเอาอยู่ไสบอกอ้ายเนี่ย
อยู่ต้นขาม
โอ้อยู่ต้นขาม
มันมีสองงา งาขาม มันปงนอขึ้นมาอยู่กลางนอนไงไง
ปงนอขึ้นมานอหนึ่งบ่
แม่น
อู้ เป็นตาอ้ายไปเอาน้ำบ่
ไม่บ่เป็นตาไปดอกเจ้าอยู่นี่ล่ะขอยสิเฮ็ดให้เบิ่ง เสียไปใส่ละไม่นี่กัน ให้นี่ล่ะเด้อสาธุว่าสันดอกว่า อ่ะ เทแป้งได้แล้วกะ อันตอนเนาะเบิ่งดีๆเบิ่งซอยข่อยเทแป้งได้แล้วกะยัดเข้าไปในงาขาม
เฮ็ดจังได๋บัด
ในงาขามกันลูกขึ้นมา งาขามเออเจ้าจะดินจะดัน เมื่อคนข่อยฝันว่าข่อยมาหนองนี่มาหอดพอดีพอดี หยุดเสียงๆนะต้นขามจะสัญญาจะโง่
มันจุก
มันบัดจุกดักแล้วก็หมุนขึ้นมา หมุนขึ้นมาหมุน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  ป้าที่เธอ คนเจ้าเลขเอาเบื่อจะเนี่ยมา หักลงมาไงงานนี่ก็ได้ ว้ายพ่อลูกป้าบ่ายมันก็ขึ้นครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลูบแห้งอย่าลูบอย่าลูบอย่าลูบ โอ้อย่าลูบอย่าลูบ
หัว เงา เลขหนึ่งมาแต่แทงวัดเนี่ย เดี๋ยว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  เออลุลุลุมันเฉียลงมันเฉียลง ลงมา
ลงมาใส่
ว้า อ๋อลอกก็รอสองอันเลขหยังเลขหยัง ศูนย์ จะเมียนกักนะเจ้าศูนย์พะนะ แสดงว่ามีหนึ่ง มีศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้ามมานี่มานี่ลงมานี่มากระต่อกันเอาสมัครขึ้นเลขหกแต่บาทเนี่ย
แตกซะเนาะ
เลขหกข้ามสองอันนี้เอามาขึ้นเลขแปดแต่ บ่หนึ่งกับหกหกแปด หก ศูนย์หนึ่งศูนย์โอ้ย
แตกแตกแตกแล้ว หามเอ้ย
สมพรสมมุมาตรปรารถนาเด้อเด้อนี่แหละเขาว่าโชคดีได้ผู้ว่าไม่กับมิตรของดีๆเข้ามา เห็นหน้าเจ้าแล้วก็คือพ่อผู้บ่าวเก่า
เนี่ย
ป่านนี้มันก็สิผูกคอตายแล้วต้องมันผิดหวังกับน้องหนนา
อยู่กับผู้ใหม่ยังขีดหอดผู้เก่าอยู่นี่ไหม
ราศี
เว่าหากะมาล่าสี
หมู่เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมาเห็ดหยังยังมีหนามาถามงานวัดงานว่างานบุญเขากีไงจะกับภาพผัวจะมาเที่ยวตะคะ
แม่นบอกเข้าไปเลย
ปาโทผ้าผัวมาเที่ยวงาน
ค่ะ
เจ้าบ่คิดว่าสิพ่อข่อยจักเม็ดติจังกล้าผ้าผัวมาว่านั่นเถอะ
เออเออก็บ่ได้คิดว่าสิพอคนผู้ให้ล่ะค่ะ บังนาติเงาหนา ผู้ให้ปานนี้ผู้ใดจะไปทนฝืนอยู่กับคุณ
บ่ได้คืนกูจักเม็ด
แมนเบื้องหนาทั้งนี้ติทั้งขาวทั้งใสทั้งสะอาดหมดจด อันนี้จะว่าอย่างจะว่าเปือนสกปรกดำมั่มแม่ม <laughs> นี่มีล่าสีพี่จ๋า
สี
ครับ
จ๋า
ผู้บ่าวเจ้าเฮ็ดงานหยังผู้บ่าวไม่เจ้าเนี่ยนะ
เห็ดงานหยัง
แมน
อยากรู้สติ
แมน
เดินไปตรงนู้นแล้วก็ไปถามเบิง
ถามหยัง
ถามมือมิก
โอ้ เดี๋ยวนี้ได้ผัวไหมผัวมือมิกติเดี๋ยวนี้
ใช่ฉันเป็นนักร้องก็ต้องเอาผัวมือมิก
เอา แล้วนักร้องเก่าจังอายเด้เสียวไปถิ่มไว้ใส่
นักร้องก็จะคุณ <laughs> เอาไปใส่กระเป๋าแลกคุ
เอา มาบอกเป็นตานายเถอะอาจารย์
ต่อจากนี้จะมาเป็นผู้สาวของคุณ
ขั้นสันเพิ่นมาแม่นผู้สาวเฮาตัวสนะ โอ้ยเนาะ
บอก ไปสา
วาสนาตัวเนาะ มีผู้สาวผู้เดียวเขาก็มีผู้บ่าวไม่จอยเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาแล้วเราพี่น้อง
นะคะ